สวัสดีจ้า สาวอุดรพารวย สวัสดีเอฟซีแฟนช่องเนาะจ้ะ พ้อกันตอนสายๆ คือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 วันที่ 9 วันที่ 10 เนาะ วันที่ 10 เมษา 10 เมษา 66 เนาะจ้ะ สาวอุดรสิเอาตัวเลขแนวทางของเลขวิ่งเนาะจ้ะ เลขวิ่ง เข้าสู่งวดเนาะ ของเลขวิ่ง กทม. เนาะ งวดก่อนได้เบิ่งบ่จ้ะ สาวอุดรเอาลงให้เบิ่งเนาะ แล้วก็สรุปวันหวยออกให้เนาะ เลขวิ่ง กทม. เข้าที่ 0 ตรงๆ เนาะ บนล่าง 0 กทม. งวดก่อนเนาะจ้ะ สำหรับเลขวิ่ง กทม. เนาะ งวดนี้ก็มาแล้วเด้อจ้ะ เลขวิ่ง กทม. เม็ดเดียว งวดก่อนเพิ่นให้ 1 เมษาเม็ดเดียว 0 เนาะจ้ะ บนล่างเลขวิ่ง กทม. เนาะ คันผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายก็ 0 เด้อจ้ะ งวดก่อนเนาะ มาเบิ่งงวดใหม่เนาะจ้ะ มาเบิ่งงวดใหม่ งวดประจำวันที่ 16 เมษาเนาะ งวดประจำวันที่ 16 เมษา เลขวิ่ง กทม. เนาะ ก็ถือว่ามาเร็วอยู่เนาะจ้ะ เลขวิ่ง กทม. เนาะ งวดก่อนมา 0 เด้อจ้ะ 0 ตัวเดียว งวดนี้ก็มาตัวเดียวคือเก่าเด้อจ้ะ สำหรับเลขวิ่ง กทม. เนาะ เลขวิ่ง กทม. บนล่างเนาะ มาเบิ่งงวดใหม่จ้ะ ของเลขวิ่ง กทม. เด้อจ้ะ งวดประจำวันที่ 16 เมษา 66 เนาะจ้ะ ตัวเดียวคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับเลขวิ่ง กทม. เนาะ เลขวิ่ง กทม. ตัวเดียวบนล่าง 7 เพิ่นว่าเนาะ งวดนี้เนาะ ตัวเดียวบนล่าง 7 เลขวิ่ง กทม. เด้อจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน เป็นแค่แนวทางเนาะ มาส่งมาให้เด้อจ้ะ เลขวิ่ง กทม. 7 เม็ดเดียวซั่น งวดก่อนก็ 0 เม็ดเดียวเนาะ งวดนี้ว่า 7 เม็ดเดียว ลองเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันสิเข้าคืองวดก่อนบ่ แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นมาเร็วอยู่เนาะ 7 เม็ดเดียว มันก็มาแต่สองมื้อแล้วเด้ สาวอุดรบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ 7 เด้อจ้ะ บนล่าง 7 ไปเลยเนาะ 7 เม็ดเดียว สำหรับเลขวิ่ง กทม. เนาะจ้ะ ผู้ใดถ่าเลขวิ่ง กทม. งวดก่อน 0 เม็ดเดียว งวดนี้ 7 เม็ดเดียวเด้อจ้ะ เลขวิ่ง กทม. 7 เม็ดเดียว มื้อนี้สาวอุดรสิลงให้เป็นสองเซียนอยู่เด้อจ้ะ สาวอุดรสิลงให้เป็นสองเซียน <laughs> เป็นสองเซียนเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งของกทมเด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้กดติดตามไว้เด้อจ้ะ หางวดหน้ามันเข้าเนาะ งวดก่อน หางวดนี้มันเข้า เพราะเฮาสิได้ติดตามงวดก่อนเนาะ งวดหน้าเนาะจ้ะ แคปหน้าจอไว้งวดนี้ ถ้ามันเข้าเฮาจะได้ติดตามงวดหน้าเนาะจ้ะ สำหรับเลขวิ่งกทมเด้อจ้ะ 7เด้อจ้ะ 7เม็ดเดียว งวดก่อนเพิ่นให้มาอยู่ที่ 0เม็ดเดียวเนาะจ้ะ เลขวิ่งกทมมาแล้วเด้อจ้ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เป็นแค่แนวทาง ต่อมาสาวอุดรสิให้เบิ่งของเซียนเหนือเนาะจ้ะ ของเซียนเหนือเด้อ ของเซียนเหนือเนาะ สาวอุดรสิให้เบิ่งเป็นของเซียนเหนือเด้อจ้ะ ให้เบิ่งสถิติงวดก่อนเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ ของเซียนเหนือเด้อ นี่เนาะจ้ะ งวดก่อนผู้ใดก็ได้เบิ่งก็คือสิเห็นอยู่เนาะ สาวอุดรสรุปให้วันหวยออกน่ะเนาะ ของเซียนเหนือเข้าตรงๆเด้อจ้ะ เข้าอยู่ที่ 99เนาะ เซียนเหนือเด้อจ้ะ เข้าอยู่ที่ 99ตรงๆ วิ่ง 9ตัวเดียว วิ่งก็เข้า จับคู่เพิ่นก็ยังเข้าอีกเนาะจ้ะ ของเซียนเหนืองวดก่อนเด้อจ้ะ นี่งวดก่อนสาวอุดรให้เบิ่งนี่เป็นของงวดวันที่ 1เมษาเป็นของงวดก่อนเด้อจ้ะ ของเซียนเหนือเนาะ เพิ่นเข้าตรงๆเลยเนาะ ของเพิ่น 99 วิ่ง 9ก็เข้าอยู่ที่ 99เม็ดเดียวเนาะ แล้วก็สิเป็นงวดใหม่ของเพิ่นเด้อจ้ะ งวดใหม่ของเซียนเหนือก็มาแล้วเด้อจ้ะ มาแล้ว งวดใหม่ของเซียนเหนือมาแล้ว เดี๋ยวสาวอุดรสิให้เบิ่งงวดใหม่ของเซียนเหนือเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เป็นงวดประจำวันที่ 16เด้อจ้ะ ประจำวันที่ 16เมษา 66แล้วจ้ะ ของเซียนเหนือเนาะ ของเซียนเหนือให้วิ่งอยู่ที่ 7เม็ดเดียวเด้อจ้ะ งวดนี้ 7เม็ดเดียว ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายก็ 7เด้อจ้ะ งวดนี้ 7เม็ดเดียวของเซียนเหนือเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ก็บ่พลาดเด้เนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 9เนาะ ก็เข้าไปอยู่ที่ 99เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้อยู่ที่ 7เด้อจ้ะ 7เม็ดเดียวเนาะจ้ะ สำหรับเซียนเหนือเพิ่นก็บ่ให้หลายโตพร้อมเด้ เพิ่นก็บ่ให้หลายโตพร้อม มีแค่ห้าโต ของเพิ่นบ่ต้องกลับเด้อจ้ะ เซียนเหนือตรงๆไม่ต้องกลับเด้อจ้ะ ของเพิ่นบนล่างตรงๆไม่ต้องกลับเนาะจ้ะ ถ้าเข้าก็คือเข้า ถ้าหลุดก็คือหลุดไปเลยเนาะ สำหรับของเซียนเหนือเด้อจ้ะ มีแค่ห้าหางเนาะ ของเซียนเหนือวิ่ง 7 มั่นใจ 7เพิ่นว่าวิ่ง 7ไปเลย 72 74 75 76 77เน้นที่ 77เม็ดเดียวเด้อจ้ะ ของเซียนเหนือเนาะ 77เม็ดเดียวของเซียนเหนือ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับเซียนเหนือเด้อจ้ะ ของเซียนเหนือนี่ สาวอุดรมักอย่างหนึ่งคือของเพิ่นบ่ให้กลับแม่จ้ะ ตรงๆ ไปเลย ถ้าเข้าก็คือเข้า ถ้าหลุดก็คือหลุดเนาะ ของเพิ่นเนาะ ของเซียนเหนือเด้อจ้ะ ของเพิ่นมีสถิติตัวเก่าให้เบิ่งพร้อมเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นหลักฐานเพิ่นเข้างวดก่อนเนาะจ้ะ สำหรับของเซียนเหนือเนาะ ก็มาลองเบิ่งว่างวดนี้ของเพิ่นสิเข้าคืองวดมังกรน่ะบ่เนาะ งวดก่อนของเพิ่นเข้าอย่างสวยเลย งวดนี้ให้มาที่ 7 เม็ดเดียว 7 เม็ดเดียว 72 74 75 76 77 เนาะจ้ะ เน้นเม็ดเดียว 77 เด้อ ของเซียนเหนือเนาะจ้ะ สาวอุดรก็มักอยู่เด้อจ้ะ 77 มัก 77 มัก 77 เมื่อเช้านี่เนาะ เมื่อเช้านี่เนาะ ป้าเพิ่นมาบ้านเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นได้เงิน เพิ่นว่าเพิ่นได้เงินแบงก์ 20 เหี่ยเนาะ สาวอุดรก็บ่ได้อัดคลิปไว้ให้เบิ่งเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นได้เงินแบงก์ 20 เหี่ย แต่ว่าสิว่าได้เหี่ยก็บ่แม่นเนาะจ้ะ เพิ่นเอาซ้อนกันไว้หลายใบนะ หมาเพิ่นคาบเอา หมาเพิ่นคาบเอาไปเนาะ หมาคาบไปนะ แบงก์ 20 ของเพิ่นใบนะ เพิ่นก็เลยเอามา มาฮอด สาวอุดรก็เลยถามว่าเลขท้ายมันตัวใดว่าซั่น หมาคาบเด้อจ้ะ หมาคาบเงินเพิ่นน่ะ เลขท้ายมันน่ะ 877 ว่าซั่นว่า 877 ว่าซั่นว่า สาวอุดรว่า โอ้ ตรงกับสาวอุดรมักเลยว่าซั่น สาวอุดรมัก 77 แม่จ้ะงวดนี้ เพิ่นก็เลยว่าหมาน่ะคาบเลขของเพิ่นนั่น แบงก์ 20 ของเพิ่นไปน่ะ เพิ่นได้เนาะ เพิ่นไปเบิ่งน่ะมัน 877 ว่าซั่น หมาคาบมาน่ะมันจ้ะ เงินใบแบงก์ 20 เป็นเลข 877 เด้อจ้ะ มันก็เลยมาตรงกันเนาะ ตรงกันหลาย หลายเซียนอยู่เด้อจ้ะ ของอาจารย์เดือนเพ็ญก็มี 77 ของอาจารย์ศิริรัตน์ก็มี 77 เด้อจ้ะ สำหรับเซียนที่เพิ่นเคยเข้าแม่นๆ ก็มี 77 คือกันเนาะ สาวอุดรก็เลยว่างวดนี้มัก 77 เด้อจ้ะ มักนำสาวอุดรบ่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สาวอุดรก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ละสองใบ สำหรับ 77 เนาะจ้ะ สำหรับคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปหน้าสาวอุดรสิลงให้เป็นของผู้ใหญ่ใจดีซอง 500 เนาะจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีซอง 500 งวดก่อนเนาะจ้ะ ของผู้ใหญ่ใจดีซอง 500 เนาะ ก็จะเป็นของงวดก่อน ผู้ใหญ่ใจดีซอง 500 เนาะ ของเพิ่นก็เข้าที่ 70 เนาะจ้ะ แต่ว่าเลขมันออก 07 เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีซอง 500 คลิปหน้าเด้อจ้ะ สาวอุดรสิลงให้เป็นผู้ใหญ่ใจดีซอง 500 เนาะจ้ะ สำหรับคลิปต่อไปเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับเซียนเหนือเพิ่นเข้าตรงๆ สาวอุดรก็มาฝากแล้วเด้อจ้ะ ตามมาให้แล้วเด้อ สำหรับเซียนเหนือเนาะจ้ะ แต่ว่าก็แปลกอยู่นะ ของเพิ่นก็บ่ทันได้คือจั่งอาจารย์อื่นเด้อจ้ะ ก็ลองเบิ่งเด้อ สาวอุดรเห็นก็เห็นแต่คือของอาจารย์เดือนเพ็ญเนาะ สำหรับเลขเป่าอาจารย์ศิริรัตน์ สำหรับแนวทางของเซียนเหนือเด้อจ้ะ สงกรานต์เนาะจ้ะ สงกรานต์ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ สำหรับสงกรานต์ ผู้ใดซื้อหวยก็ให้โชคใส่สงกรานต์เด้อจ้ะ สำหรับงวดนี้เนาะ สุดท้ายสาวอุดรพารวยก็ฝากช่องแล้วจ้ะ สาวอุดรพารวย ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สาวอุดรแหน่เด้อจ้ะ กดติดตามไว้เด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขของเซียนเหนือเนาะ หามันเข้างวดนี้งวดหน้าสาวอุดรก็สิเอาลงช่องให้คือเก่า กดติดตามไว้เด้อจ้ะ เลขบ่หลายหางบ่ได้กลับพร้อมเนาะ สุดท้ายสาวอุดรก็ขอบคุณสวัสดีจ้า